หยุดโอ้ ไป จุด
คุณย่า
คุณยาโอ้โห โอ้เชฟ โอ้ my god
โอ้ react ก็จะแบบครั้งแรกก็จะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะคะ ทั้งเสียงหมาทั้งกินข้าวทั้งอะไร เดี๋ยวรอบต่อไปจะดูดีกว่านี้
ว้าว
อู้อู้อู้
โอ้ ปัดหน่อย
โอ้โอ้
ชุด
โอ้จะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
ฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คืออะไร
คืออะไรทำอะไรคืออะไรทำอะไร No, I think 5-0 no like
ดีใจไว้ก่อนดีใจไว้ก่อน
เย้
เย้
เฮ้ย
โอ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
สวย เซสโก้เอาโอ้โห
โอ
ยิงไม่ใส่ว่ะพอนุ่ม
้
อุ้ย
เออเฮ้
อุ้ย
อุ้ย
ย
จบครึ่งแรกนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อนที่2-0ค่ะทุกคน
สวย
อุ้ย
สู้ สู้
อุ้ยอุ้ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไหนอยู่
เอากับอุ้ย
ไหนอะไหนเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ my god almost one no ชุดจอ
ว้า วบังโม ประตูที่3นะคะจาก เอมเบอร์โมค่ะทุกคนมาแล้วบังโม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 
5-0 5-0
อุ้ย 3-0รู้สึกไม่ชิน
โอ้
3-1ไงผมเดาสกอร์ถูกแค่นี้แหละพอแล้ว ลูกยิงฟรีคิกของแดนนี่เวลเบกนะคะ โคตรจะสวยเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะแดนนี่เวลเบกนะคะได้ทำประตูใส่ทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นประตูที่
โอ้โหสุดแล้วสุดแล้ว
7 แล้วนะคะทุกคน top four ว่ะแมนยู top four ว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโก
อุ้ย เอ็มโม มาเด้
แล้วเสียงดังออกมายัง
บังโมบังโมบังโม
โอ้ย
และเกมนี้ก็ชนะไปที่4-2ค่ะทุกคนไม่มีใครถูกเลย
อ่า
กลายเป็นตอนนี้เราล้างอาถรรพ์ได้แล้วนะทุกคน จากที่เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแล้วแพ้ 3 ฤดูกาลติดนะคะ ตอนนี้เราชนะได้แล้ว แล้วก็เวลเบกนะคะ ก็ยิงประตูทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มเป็น 7 ประตูแล้วค่ะทุกคน